ไปแหวกเจอลูกนี้มาค่อนข้างใหญ่เนาะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวมาชิมให้เพื่อนๆดู สุกงอมเต็มที่อ่ะไม่มีคนเก็บเลย นี่ <laughs> นี่เดี๋ยวมาชิมให้เพื่อนๆดู อันนี้ลูกใหญ่หน่อย อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ฝั่ง tunnel เดี๋ยวจะมาชิมให้เพื่อนๆดู <laughs> คือสีสุกขนาดนี้จะไม่หวานก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ อืม <laughs> หวานมาก นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บฝั่ง tunnel เอ้ย ฝั่ง greenhouse กันต่อค่ะ สวัสดีนะคะ ปลูกเองปรุงเอง aquaponics กับแม่วันนี้เดี๋ยวแม่ก็คือจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตอนที่อาแม่ช่วยกันย้ายแล้วก็ยกของกับพี่ไมเคิลเนาะในวันที่เรารื้อของที่เป็น <laughs> ถังปลาแท้งปลาออกจาก tunnel ที่แปลว่าอุโมงค์แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นจุดกำเนิดของ aquaponics ของแม่กับพี่ไมเคิลมีอายุได้แปดปีมาแล้วนั่นเอง เพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบการปลูกผักทานเองการทำขนมหวานของแม่เนาะฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปดูว่าปีก่อนๆนู้นเราปลูกอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ อืม นี่ เก็บไปก็กินไป <laughs> กินไปเยอะมากจริงๆ มันล่อตาล่อใจมาก เพราะว่ามันสุกงอมอ่ะ แล้วแบบเห็นไหมมันเปื้อนมือ เพราะว่ามันงอมเต็มที่ <laughs> Very sweet. Mm. Share to you, nice one, share to you. อ่ะ เอาให้ฝรั่งชิมมั่ง
Thank you.
ไม่ไม่ต้องเดินนะ คือเก็บอยู่ที่เดียว หมุนหมุนอยู่ที่เดียวเนี่ย อืม ตอนนี้ซ้อนสองแล้ว มีแต่ลูกงอมๆเนอะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากตามไปดูคลิปเต็มของคลิปเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็ในนั้นก็คือจะมีคลิป จะมีเป็นเก็บแตงกวายักษ์ด้วยเนาะ คลิปของวันนี้ที่อาแม่กับพี่ไมเคิลช่วยกันรื้อ tunnel ออกมาเนาะก็คือจะเป็นคลิปของที่แม่ถ่ายไว้วันที่สองมกรานั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นกระบะที่ ใช้ก้อนหินในการปลูกผักนั่นเอง แล้วก็กระบะที่พี่ไมเคิลรื้ออยู่ ก็จะเป็นมีขุยมะพร้าวสับเนาะ ขุยมะพร้าวสับกับมะพร้าวสับรวมถึงมีก้อนหินเนาะอ่าทีนี้เนาะแม่ก็คือให้อ่าเพื่อนๆได้มีไอเดียนะสำหรับในการปลูกผักอันนี้ก็คือจะเริ่มเป็นระบบขนาดกลางแล้วเนาะแล้วก็ถ้าย้อนไปดูคลิปเก็บสตรอเบอรี่ก็คือจะมี ปลูกอีกแบบหนึ่งคือแต่ละปีแล้วแต่แม่ออกแบบพี่ไมเคิลมีหน้าที่ ทำให้อย่างเดียวแล้วก็เริ่มมืดแล้วความหมายคือ <laughs> ฝนจะมาแล้วนี่ค่ะแล้วก็ ด้านล่างกระบะของพี่ไมเคิลเนาะเมื่อกี้มีพลาสติกดำคลุมเนาะ คลุมแผ่นสีส้มอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คืออาการออกแบบกระบะปลูกผักนั่นเองเผื่อเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วได้ไอเดียหรืออยากดูละเอียดเนาะอยากศึกษาอย่างละเอียดอะไรอย่างนี้แม่ก็จะแนะนำให้ดูคลิปก่อนๆนู้นใน playlist ของ aquaponics ที่แม่เคยแชร์ให้ไปแล้วเนาะรวมถึงถ้าท่านไหนอ่ะอยากจริง <laughs> อยากจริงอ่าสนใจสนใจระบบปลูกผัก aquaponics เหมือนของแม่ที่แบบประหยัดต้นทุนระยะยาวรวมถึงไม่ต้องเสียเวลามารดน้ำนู่นนี่นั่นเนาะแม่ก็จะแนะนำให้ไปเรียนรู้ในคลาส สอนสร้างระบบปลูกผักแบบเบื้องต้นเนาะทีนี้น้ำที่หลงเหลืออยู่ที่เราไม่ใช้พี่ไมเคิลก็คือ ปั๊มออกมาแบบนี้เราจะไม่ใช้น้ำเนาะแม่ถ่ายให้ดูนะเพื่อเพื่อนๆได้ไอเดีย เนาะอ่าไม่มีทุนไปต่อในคลาสของแม่ก็คือเรียนรู้จากของฟรีเอาเลยเนาะฝั่งนี้จะไม่มีปลานะ เออเพราะว่าไม่ได้ใช้ฝั่งนี้จะสองปีแล้ว
So I'm mixing all the stuff up so it'll drain it, take it out.
โอเค พี่ไมเคิลพยายามเอาพวกขี้ฝุ่นขึ้นมาให้หมดมันจะได้ไม่ ไม่ติดตอนที่แบบตอนที่น้ำมันลดจะหมดอะไรเงี้ยเนาะบอกกรองมูลปลา
So yeah, I've got to get all the stuff out.
แล้วก็อันเนี้ยเขาจะพวกกรองพวกมูลปลา ในระบบ เอ่ออีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เผื่อได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่ง ฝั่งทันเนลตรงนี้ก็คือน้ำไม่มีการเลี้ยงปลาเนาะน้ำที่มีอยู่ก็เลยต้อง ปั๊มแล้วก็ทิ้งอย่างเดียวนั่นเองอ่าทีนี้เนาะ คลิปนี้แม่ถ่ายเมื่อวันที่สองมกราเนาะเรารื้อระบบข้างในออกมาแม่พยายาม บันทึกไว้เป็นเหมือนการเดินทางของระบบ aquaponics ของพี่ไมเคิลอันนี้ก็คือจะเป็นขนาดกลางเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่แบบ แม่ไม่ไม่ได้อยากเริ่มระบบใหญ่นู่นนี่นั่นเนาะแม่แนะนำให้เริ่มจากระบบเล็กๆก่อนซึ่ง ในระบบเล็กซึ่งในคลาสเนาะบ่อหรือว่า กระบะสำหรับปลูกผักก็จะมีความกว้างเนาะ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่ง เมตรนั่นเองแล้วก็อันนี้ <laughs> เนาะระบบก็คือจะมีทั้งกระบะปลูกผักมีทั้งหรือว่าแท้งปลาเนาะก็มีบ่อกรองมูลปลาต่างหากที่นี้เนาะสารอาหารจะไม่ได้มาจากมูลปลาโดยตรงแต่ว่าจะผ่านระบบหรือว่าบ่อกรองจนเป็นน้ำดีแล้วเนาะถึงจะปล่อยสู่ผักที่เราปลูกในระบบ aquaponics นั่นเองเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่แบบเออ เราก็จะไม่ได้ใช้มูลของปลาโดยตรงเนาะอันนี้ทำความเข้าใจกันใหม่เนาะก็คือจะมีเป็นบ่อกรองทำให้น้ำดีก่อนก่อนที่จะปล่อยเข้าระบบ aquaponics ซึ่งจะทำให้ผักของเราโตนั่นเองอ่ะมาฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็น greenhouse หลังล่าสุดแล้วก็จะเป็นส่วนต่อขยายล่าสุดเลยเนาะ กระบะนี้ก็จะเป็นก้อนหินที่เหมือนกับฝั่งท่านเนาเมื่อกี้เลยแล้วก็ พี่ไมเคิลก็คือปิดก๊อกน้ำเนาะแล้วก็ค่อยๆขนไปทีละ ถังแบบนี้ค่ะ พี่ไมเคิล ตาม แม่ก็จะมีต้นพริกค้างอยู่แล้วก็ในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้เห็นแม่ย้ายต้นพริกเนาะลง ลงกระถางให้เพื่อนๆได้ดูด้วย ยกขึ้นรถแวนเลย อ่าเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นก้อนหินแล้วก็ก้อนหินก็คือจะยึดรากของต้นผักไว้เนาะแล้วก็พี่ไมเคิลก็อยู่ฝั่งเขาทำงานของเขาไปแล้วก็แม่ก็คืออ่าช่วยจัดการตรงนี้ก่อนแล้วก็ คือต้องช่วยกันเรามีกันแค่สองคนแค่นั้น <laughs> แล้วก็ฝั่งเนี้ยแม่ได้ช่วยเขาบ้างแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่เราย้ายบ้านแล้วก็ช้าเพราะว่าเราไม่ได้แค่ย้ายแล้วก็เอาไปวางแล้วเสร็จเพราะว่าพี่ไมเคิลก็คือเอ่อย้ายจากตรงนี้แล้วก็ไปสร้างที่บ้านหลังใหม่เนาะโดยเขาอ่ะเอ่อคนเดียวนะแล้วก็เจ้าของฟาร์มโคตรน่ารักแหละ คือเขามาช่วยเนาะช่วยเอ่อหยิบนั่นหยิบนี่รวมถึงเอ่ออะไรบางอย่างที่แบบหนักๆเจ้าของฟาร์มนี่คือมาช่วยแม่ <laughs> ย้ายใส่กระถางรวมกันไปก่อนนะตอนนี้เออ นี่ค่ะ แม่ก็คือปล่อยน้ำลงมาในกระบะนิดหนึ่ง เพราะว่าด้านล่างสุดก็คือจะมีพวก มูลปลาด้วยนู่นนี่นั่นก็เลยแบบเนี้ยเหมือน ล้างมูลปลาออกไปในตัวเนาะ อย่างมูลปลาหรือว่าขี้ฝุ่นคือข้างล่างเขาก็จะ บางทีมันจะแน่นๆเหมือนเหมือนดินโคลนอะไรเงี้ยเออแม่ก็เลยแบบเนี้ยโอเคมากๆแล้วก็มันไปไวขึ้น มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเป็นระยะระยะแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่แบบเอ๊ะแขมแบบถ้าฝั่งเฟซแขมไม่ได้โพสอะไรสองวันหรือหรืออะไรเงี้ยตามไปดูที่หน้าเพจของแขมได้เนาะปลูกเองปรุงเอง aquaponics เพราะว่าบางทีคือแขมโพสไป <laughs> ฝั่ง YouTube ไม่ทันอะไรอย่างนี้แต่ว่าฝั่งเพจเนาะแขมค่อนข้างจะอัปเดตเพราะว่าได้โพสต์รูปภาพหรืออะไรที่แบบเออสวัสดีปีใหม่ <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะไปที่เพจอ่าเนี่ยค่ะพี่ไมเคิลเนาะ มีแผ่นยางพลาสติกแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างจะหนาเนาะ เขารองก้นกระบะปลูกผักไว้แบบนี้ไอเดียให้เพื่อนๆเนาะ ที่แบบพอมี สามารถทำเองได้ทำได้ไปเลยเนาะเรามาแชร์ให้หมดแล้วแล้วก็เนี่ยค่ะถอดสกรูหรือว่าน็อตออกแล้วก็ก็คือจะแยกร่าง กรีนเฮาส์ที่เป็นส่วนขยายออกนั่นเอง สำหรับกรีนเฮาส์ส่วนต่อขยายอันเนี้ยเนาะหรือว่าตรงนี้เนาะแม่กับพี่ไมเคิลก็คือช่วยกันเมื่อวานซึ่งตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์นั่นเองแล้วก็ ก็จะเหลืออีกฟากหนึ่งแค่นั้นแล้วก็ อยากย้ายบ้านให้เร็วที่สุดเพราะว่าจะมีน้องปลามีสัตว์เลี้ยงด้วยนู่นนี่นั่น เดี๋ยวแม่ก็คือจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะรอดูกันต่อค่ะ
ในคลิปนี้ก็คือ เพื่อนๆจะได้เห็นการปลูกหลากหลายแบบของพี่ไมเคิลเนาะปลูก ด้วยน้ำปลูกด้วยก้อนหินคือกระบะแต่ละกระบะไม่เหมือนกันรวมถึงแม่ก็คือมีการย้ายต้นพริกให้ดูด้วยแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบการปลูกผักทานเองรวมถึงการทำขนมแล้วก็อยากสอบถามเรื่องคลาสสอนสร้างระบบ aquaponics ซึ่งใช้พื้นที่น้อยมากเนาะสามารถทักสอบถามแขมมาได้ที่ ไลน์ Kamerr inter แล้วก็ไว้พบกันใหม่กับแขมในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ